นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สีวลีจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวา ภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสถาสีวลีเถระคุณัง เอตังโสธิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวา ภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสถาสีวลีเถระคุณัง เอตังโสธิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวา ภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสถาสีวลีเถระคุณัง เอตังโสธิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวา ภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสถาสีวลีเถระคุณัง เอตังโสธิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวา ภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสถาสีวลีเถระคุณัง เอตังโสธิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวา ภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสถาสีวลีเถระคุณัง เอตังโสธิลาภังภวันตุเม สีวลี จะ มหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ ตัง สะทา สีวลี จะ มหาเถโร ยักขะเทวาภิปูโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ ตัง สะทา สีวลี เถระคุณัง เอตัง โสธิลาภัง ภะวันตุ เม สีวลี จะ มหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ ตัง สะทา สีวลี จะ มหาเถโร ยักขะเทวาภิปูโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ ตัง สะทา สีวลี เถระคุณัง เอตัง โสธิลาภัง ภะวันตุ เม สีวลี จะ มหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ ตัง สะทา สีวลี จะ มหาเถโร ยักขะเทวาภิปูโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ ตัง สะทา สีวลี เถระคุณัง เอตัง โสธิลาภัง ภะวันตุ เม